สำหรับคนที่งบน้อยนะครับใช้ตัวพันสองพันสามเนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็นี่ฝาสูบร้อยสิบก็ขันทะแยงนะครับสี่ตัว สวัสดีพี่น้องชาวภูธรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยก็ ฝากไว้ก่อนนะครับ เพจ BEER_HLAK สิบภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube ช่างภูธรสอนทำรถนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งกิ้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 งนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาเป็นทริคเล็กๆเรื่องอะไรเอ่ยนะครับก็เรื่องเจ้าปัญหานะครับ หลายๆคนถามมาว่า ทำไม เวฟ ร้อยสิบไอ ลูกปืนแคมมันแตกบ่อยนะครับอ่า ก็คือตัวนอกนะครับตัวนอกนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าลูกปืนมันบีบหรือมัน นะครับ มันบีบหมุนแคมไม่คล่องไม่ลื่นนะครับโอกาสที่ลูกปืนแคมจะแตกบ่อย นะครับฉะนั้น ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆเรื่องอะไรนะครับเรื่องการขันฝานะครับการขันฝาสูบ นะครับ ร้อยสิบ ไอ เมื่อไหร่ที่เราขันแน่นเกินไปนะครับสี่ตัวนี้นะครับขันทะแยงแน่นเกินไปปุ๊บ มันจะ บีบลูกปืนแคม แล้ว มันจะหมุนแบบฝืดๆนะครับหมุนแบบฝืดๆแล้วทีนี้ มันก็ใช้งานไปนานๆสักพักหนึ่งมันก็บีบทำให้ลูกปืนแคมแตกนะครับเราก็อยากให้ทุกคนนะครับใช้ เจ้า <laughs> นะครับไม่ได้เอามาฆ่าสัตว์นะครับในป่าแต่ ครับเจ้าประเจปอนนะครับ นะครับก็นี่คือประเจปอนนะครับแต่นี่ผมใช้ตัวใหญ่เพราะราคามันถูกกว่า นะครับ อันนี้ก็มีที่ นะครับฝั่งนี้จะเป็น นะครับฟุตปอนอ่านะครับเห็นหรือไม่เป็นฟุตปอนนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นนิวตันเมตร นะครับอ่า สำหรับคนที่มีตังค์เยอะๆก็ซื้อตัวแพงๆก็ได้ สามพัน สี่พัน นะครับแต่อันนี้ตัวพันกว่าบาทนะครับ พันสามร้อยกว่าบาทผมก็ใช้มา สองตัวแล้ว ก็เห็นไม่เป็นอะไรนะครับ ฉะนั้น จะหมุนให้ดูนะครับเราก็เริ่มจาก ศูนย์นะครับเห็นไหมนะครับศูนย์ตรงนี้ครับ เส้นตรงนี้ แล้ว ร้อยสิบ ไอ ผมก็จะใช้อยู่สิบฟุตปอนด์ สิบฟุตปอนด์อ่า หมุนศูนย์มาตรงอีกรอบหนึ่งเท่ากับสิบนะครับมันก็อยู่ที่ขีดสิบฟุตปอนด์พอดี ฉะนั้นถ้าคนที่ใช้นิวตันเมตรนะครับเราก็กลับมาดูอีกด้านหนึ่ง นิวตันเมตรก็มันอยู่ที่นะครับ อ่า สิบสามจุดหก สิบสามจุดเจ็ด ประมาณนั้นนะครับ ดูตัวเลขเห็นไหมอ่า สิบสามจุดหก นะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือ ฝาสูบนะครับ นิวตันเมตรคือ สิบสามจุดหก สิบสามจุดเจ็ด ประมาณนั้น นะครับฟุตปอนด์ก็สิบฟุตปอนด์นะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับใช้ประแจปอนด์ ฉะนั้น เราก็สามารถใช้ ตัวตัวใหญ่ตัวยาวนี้ก็ได้นะครับ เพราะถ้าเป็นตัวเล็กตัวสั้นนะครับถามว่ามันดีกว่าอยู่แล้วแต่ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับใช้ตัวพันสองพันสามเนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ แล้ว เราเทียบเอานะครับเราเทียบเอา ตัวนี้มันจะเป็นฟุตปอนด์กับนิวตัน เมตรนะครับ ฉะนั้น นะครับเอาเอาฝามาเลย อ่า ก็นี่ฝาสูบร้อยสิบก็ขันทะแยงนะครับสี่ตัว ก็เหมือนที่บอกนะครับสิบฟุตปอนด์หรือ สิบสามจุดหก อ่า สิบสามจุดเจ็ด นิวตัน นะครับ มันก็เท่ากันเราเทียบเอานะครับฉะนั้นก็ฝากเป็นทริคเล็กๆนะครับวันนี้สำหรับ เจ้าฝาสูบ ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับสี่ สี่ตัวนี้ฝาสูบนะครับ สิบฟุตปอนด์ย้ำอีกครั้งสิบฟุตปอนด์หรือ สิบสามจุดเจ็ด นิวตัน นะครับ เทียบตามตารางนะครับ นี่ก็เอาข้อมูลมาจากศูนย์นะครับจาก คู่มือรถนะครับเอามา ฝากกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นฝารุ่นอะไรเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนนะครับมันจะมีข้างในนะครับ ข้างในนี้นะครับสองตัว ข้างในนี้ผมก็ใช้อยู่ นะครับ ผมก็ใช้อยู่แค่สามฟุตปอนด์นะครับ ทีนี้พอเป็นนิวตันมันมันจะดูไม่เห็นนะครับ ถ้าใช้ฟุตปอนด์ผมผมว่ามันมันใช้ง่ายกว่า นะครับก็ฝากไว้นะครับเผื่อ ใครที่อยาก นะครับ ต้องการตัวเลขแม่นๆผมว่าการประกอบเครื่องถ้าเรามีเครื่องมือแบบนี้มันก็จะดีกว่านะครับ อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้เครื่องมือดีกว่าแน่นอนนะครับ